คุณปรียานุชครับจากชลบุรี
นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะถามเรื่องอะไรเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีทั้งคู่เลยนะคะเอ่อพอดีว่านุชอยากมีเรื่องอยากจะขอรับคำปรึกษาหน่อยนะคะพอดีว่าญาติทางห่างกันนะคะเขานำน้องมาให้เราเอ่ออุปการะและเป็นบุตรบุญธรรม ตอนนี้น้องอายุได้สี่เดือนแล้วค่ะทีนี้ อยากจะทราบว่าจะทำยังไงให้มันถูกต้องเพราะว่าเอ่อตัวแม่เด็กและเราเคยไปติดต่อที่ อำเภอที่น้องเกิดนะคะทางเจ้าหน้าที่อำเภอให้ติดต่อที่เอ่อ
ค่ะ
อะไรนะคะกรมพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์อะไรสักอย่างนั้นนะคะสำนักงานนั้นนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะทีนี้ก็ไปกันไม่ถูกเลยเพราะด้วยความที่ว่าเขาให้เราไปติดต่ออย่างเดียว
คุณคุณคุณอยู่ที่ชลบุรีใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
อืมอยู่ที่ชลบุรี ลูกใครอ่ะลูกใครที่เอามาเลี้ยงอยู่
เป็นลูกญาติห่างๆกันเลยอะค่ะเป็นญาติพี่น้องกัน
ลูกญาติห่างๆและแจ้งเกิด
อืม
ใช่
เรียบร้อยไหม
มีค่ะมีใบเกิดมีสมุดสีชมพูเรียบร้อยทุกอย่างค่ะ
ครับแล้วพ่อแม่เขาล่ะอยู่ไหน
เออน้องไม่มีพ่อค่ะมีแต่แม่อย่างเดียว
อ่าแม่แม่มีติดต่อแม่เขาได้ใช่ไหม
อืม
คุยกันทุกวันค่ะว่าจะทำยังไงให้ให้เรื่อง
อ่าแม่เขา
ค่ะ
นี้ผ่านไปได้
ยินยอมใช่ไหมแม่ยินยอมใช่ไหมที่จะยกยกลูกเนี่ยให้เป็นบุตรบุญธรรม
ยินยอมใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
เป็นคุณปริยนุชจะรับไว้เองใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อืม แล้วได้ศึกษาหาความรู้แล้วยังว่าการรับใครรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยคุณสมบัติผู้รับจะต้องเป็นยังไงสิทธิของพ่อแม่บุญธรรมกับลูกบุญธรรมเป็นยังไงได้ศึกษาแล้วหรือยังครับ
ศึกษาบ้างแต่ก็ยังไม่ไม่เข้าใจทั้งหมดนะคะ
เอออะไรไม่เข้าใจเออไหนบอกสิ
อืม
เรื่องเอ่อความคิดของหนูนะคะคิดว่าในตัวของรายได้เองเรา เราต้องมองระยะยาวใช่ไหมคะการที่เราจะเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งซึ่งก็เป็นลูกของเราแล้วเราต้องระยะยาวว่าเราจะ support เขาได้แค่ไหนเราจะวางอนาคตเขาได้แค่ไหน
อืม อ่ะอันนั้นเรื่องหนึ่งอันนั้นเรื่องหนึ่งการเลี้ยงดูเรื่องหนึ่งสิทธิตามกฎหมายศึกษาแล้วยัง
ยังอะค่ะ
เรามีลูกของเราไหม
มีค่ะ
อ่าถ้าเรามีลูกเราเนี่ยลูกเรากับลูกบุญธรรมเนี่ยถ้าเรารับลูกบุญธรรมมาเป็นลูกรับเด็กมาเป็นลูกบุญธรรมเขาจะมีสิทธิ์เสมือนลูกของเราทุกประการเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
แต่ที่ไม่เหมือนกันก็คือว่าสมมุติว่าถ้าลูกเราเสียชีวิตเนี่ยทรัพย์สินของลูกจะตกได้แก่พ่อแม่
อืม
แต่ถ้าทรัพย์สินของลูกบุญธรรมตายไปเนี่ยจะตกได้แต่แก่พ่อแม่ของเขาหนุ่นนะไม่ได้ตกแต่พ่อแม่บุญธรรมอันนี้เราก็ต้องรู้ด้วยนะ
ค่ะ ก็ ค่ะค่ะรับทราบค่ะ
เออ ต้องศึกษาเรื่องพวกนี้นะครับต้องศึกษา
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องพวกนี้ให้ดี บางครั้งเนี่ยหลายคนก็บอกว่าไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจหรอกเรื่องการรับบุตรบุญธรรมอะเลี้ยงเขาไปก่อนดูเขาไปก่อนนะครับจนกระทั่งแน่ใจแล้วค่อยตัดสินใจ
อืม ค่ะ
ค่อยตัดสินใจที่จะรับมาเป็นบุญธรรมแต่ถ้าเราบอกว่าเราตัดสินใจแล้วล่ะนะครับเหมือนกับเราเลี้ยงลูกล่ะลูกเราเลี้ยงขนาดเราเลี้ยงลูกเองก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าเขาโตแล้วจะเป็นยังไงนะ
เอ่อ
ใช่ค่ะ
เออถ้าเราตัดสินใจได้อย่างนั้นแน่ชัดว่าเราจะเลี้ยงเขาเป็นบุตรบุญธรรม เราไปติดต่อที่ ผมให้เบอร์โทรศัพท์ไปแล้วกันนะหนึ่งห้าสี่แปดนะ
หนึ่งห้าสี่แปดค่ะ
อืมนะครับเบอร์ที่จะสอบถามรายละเอียดทั้งหมดในการรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมนะ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อรวมถึงการจดรับบุตรบุญธรรมด้วยนะครับว่าจะต้องทำอย่างไร
ค่ะ ค่ะเอ่อคุณถนอมคะหนูอยากถามว่า
อืม ครับ
เอ่อหนูก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าคุณสมบัติของหนูจะผ่านไหมแต่ฐานรายได้ของหนูก็ประมาณประมาณห้าสิบอะค่ะ
อะไรนะ ไม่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 เขาไม่ได้ดูตรงนั้นมากมายหรอกครับ
อ๋อค่ะ
อืมเขาดูเขาเขาไม่คือพ่อแม่บุญธรรมเนี่ยเขาก็ดูเขาเรียกว่าดูคุณสมบัติว่าเด็ก กับแม่พ่อแม่บุญธรรมจะต้องห่างกันสิบห้าปีมันจะมีเงื่อนไขกำหนดไว้ถ้านอกนั้นเข้าเงื่อนไขแล้วก็ไม่มีปัญหาเขาไม่ได้ไปดูรายดงรายได้อะไรหรอก
ใช่ค่ะ อืม
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ผู้รับบุตรบุญธรรมต้องมีอายุไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าปีและต้องมีอายุแก่กว่าผู้จะเป็นบุตรบุญธรรมอย่างน้อยสิบห้าปีผู้เป็นบุตรบุญธรรมที่มีอายุไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีต้องให้ความยินยอมด้วยตัวเอง ผู้เป็นบุตรบุญธรรมที่เป็นผู้เยาว์ต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดาหรือผู้ปกครองผู้จะรับบุตรบุญธรรมหรือผู้จะเป็นบุตรบุญธรรมถ้ามีคู่สมรสอยู่ได้รับความยินยอมจากคู่สมรสก่อนผู้เยาว์ที่เป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลใดจะเป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลอื่นอีกในขณะเดียวกันไม่ได้เว้นแต่จะเป็นบุตรบุญธรรมของคู่สมรสของผู้เป็นรับบุตรบุญธรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็พอรับแล้วจะเลิกก็ไม่ได้ง่ายนะ อ่าต้องดูด้วยการรับจะยังไงการเลิกรับบุตรบุญธรรมเป็นยังไง
ค่ะ
อืม
นะครับวันนี้เราต้องศึกษาผมถึงบอกว่าต้องศึกษาข้อมูลเหล่านี้ให้ครบถ้วนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
อ่าติดต่อสายด่วนนี้ไปนะ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณ
หนึ่งห้าสี่แปดนะคะ
อืมการ
มากเลยนะคะ
การเลี้ยงเด็กก็ดีอยู่แล้ว
อืม
อืมเลี้ยงแล้วก็รักอะค่ะคุณถนอม
นะสวัสดีครับ อืมอืม
<chuckles> ผูกพันอะเนาะ ค่ะ
ใช่ใช่รักและผูกพันเด็ก
ค่ะ ค่ะ
นะสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเรายังรักผูกพันมันเลยอ่ะแมวหายไปตวงประกาศตามหาใครเจอให้สามแสนนะ
ค่ะ